อ่าสวัสดีครับ วันนี้ ตามธรรมเนียมมีของออกนะครับ เราจะต้องมารีวิว เป็นชุดอะไรเอ่ย CD 33 นะครับ เป็นแคนโนวาแกปเปอร์นะครับ กล่องนี้เป็นกล่องพร้อมเล่นนะครับ เดี๋ยวพี่จะรีวิวว่ามีอะไรบ้าง แต่ตอนนี้เรามาดูก่อนว่า มันให้มา ห้าสิบแปด ใบนะครับ เดี๋ยวดูข้างในว่ามีอะไรบ้าง อ๋อ นอกจาก นอกจาก CD 33 ราคา ห้าสิบเก้า บาทโนวาแกปเปอร์แล้วมี sleeve ด้วยครับนี่ เอ้มีสองลายนะครับ เป็นของแวนการ์ด อันนี้ราคาแพ็คละ หนึ่งร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ สวยงามนี่ ทั้งสองอย่างลงใน Shopee Lazada แล้วนะครับ อ่า ก่อนอื่นที่จะดูว่ามีอะไรบ้าง เดี๋ยวพี่จะให้ดูงานและเวลาพี่หน่อยนะ นี่ทำไมพี่ตอบเพจช้าแล้วก็ เอ่อ Shopee ตอบคุยก็ช้าบ้างแต่ว่าจะเร็วเหมือนกัน เพราะ อะไรว่าตกลงจะช้าหรือจะเร็ว คือที่ที่ Shopee เนี่ยพี่ตอบกันสามคนแต่ในเพจอะพี่ตอบคนเดียว เดี๋ยวพี่จะเพิ่มการตอบ Shopee เป็นสี่คน แต่ว่าเรื่องอะไรสุดท้ายก็จะตะโกนถามพี่ว่าเอออย่างนี้เอาไง แต่ถ้าเขาตัดสินใจได้เขาจะตัดสินใจเลย นี่นะครับ ของที่มาพี่ไปซื้อ พี่ออกจากวันนี้วันนี้พี่ออกจากร้านตีสี่นะครับ เอาของมากองนู่น ดูเวลาก่อนครับนี่เราจะให้ดูฟ้ามืดเลยนี่ สีสีเหลืองๆนี่คือ เป็นไฟจาก โรงเรียนเบญจมะ แล้วก็รถพี่ในรถมีของเต็มเลยเนี่ยพี่ยังไม่ยดลกยดลงเลยนะ นี่แล้วก็เราจะมาดูเวลากัน นี่ของ ดูเวลาที่พี่ทำตอนนี้กี่โมง สี่ทุ่มเราต้องเอียงตามนาฬิกาใช่ไหมนาฬิกาโดนหนังสือบังเอียง สี่ทุ่มห้านาทีแล้วนี่ ชั้นหนังสือพี่เห็นไหมเนี่ยวางโอ้โหพี่ขนของเหนื่อยมากช่วงนี้ขายดีมากพนักงานก็ยังทำอยู่ครับสี่ทุ่มดู เราก็มีการห่อการ ทำหน้าปกแล้วก็แพ็คของ ส่วนหลานพี่ก็นั่งทำนี่ นั่งทำปกกันอยู่ คือเนี่ยทำงานกันถึงเที่ยงคืนตีสองตีสามเลยนะพี่ไม่ได้โกหกเลยนะครับ ถึงตอบช้าเนี่ยไม่ได้แก้ตัวนะครับแต่ก็เป็นการแก้ตัวนะครับ <laughs> อ่าเดี๋ยวพี่จะ งั้นเราก็มารีวิวของก่อน ดึกดึกดื่นดื่นกว่าจะอัพได้โห วันนี้พี่ออกจากร้านตีสี่นะครับกลับมาบ่ายสามนี่ ข้าวกลางวันข้าวเช้าไม่ได้กินนะมากินตอนเย็นพี่ไม่ได้โม้ อ๋อนี่เลย เดี๋ยวนะ พี่ไปเอา Titan Before the Fall มานะครับสิบเจ็ดเล่มจบ แล้วก็ได้ Tokyo Revenger มาด้วยก็มีหลายชุดครับมีมีเยอะไม่ต้องห่วงพี่จะลงใน Shopee Lazada นะ อ่าอย่างอย่างวันพุธวันนี้พี่ออกตีสี่พี่ก็ไม่ได้ตอบเพจเลยนะครับ อย่างเมื่อคืนนี้ก่อนออกพี่ก็ตอบถึงตีหนึ่งหรือตีสองผมจำไม่ได้ แล้วพี่ก็ออกตีสี่วันพุธอย่างนี้แล้วกลับมาบ่ายสามแล้วคืนนี้ไม่รู้จะตอบไหวว่าถ้าตอบไหวเดี๋ยวจะตอบนะครับคืนนี้อ่ะเราเริ่มจากตัวไหนดีเอาตัวเริ่มก่อนเลยแล้วกัน
เริ่ม
อ่าหรือตัวเริ่มว่าไงเก่งไหม
ก็พอใช้ได้นะ
พอได้นะ
แล้วแต่สถานการณ์ บอกว่า
อืม
auto rear guard counter blast แล้วก็ retire unit นี้ถ้า vanguard คุณมีคำว่า Raizer ในชื่อในชื่อการ์ด เลือก rear guard ที่มีคำว่า Raizer ในชื่อการ์ดใบอื่นของคุณไม่เกินหนึ่งใบจนจบ turn unit นั้นได้รับความสามารถ auto ก็คือเมื่อ vanguard โจมตี stand unit นี้
อ๋อ stand เลยเหรอ
แต่ว่าติด once per turn นะครับ ใช้ได้แค่อ่า
วันเปอร์เซ็นต์มี จี บีไหม
อ่า ไม่มี จี บี มีแค่ once per turn
อ๋อก็เด้งเลยดิ
ก็เด้งได้แค่ครั้งเดียว
ไอ้ย่า
ก็ในชุดถ้าเกิดเล่นพรีเมียมอ่ะ
โดย
ในชุดของ
โดยสัญชาตญาณ
โนวา
เดี๋ยวโดยสัญชาตญาณกระเด้งเลยใช่ไหมตีแล้วกระเด้งดึงดึง
ครับผม
สัญชาตญาณสัญชาตญาณโนวาใช่ไหม
ของโนวา
อ่าถึงไหนก็ชี้ข้างล่างแล้ว ตัวที่พี่เอียงเอียงไว้นี่คือ skill ที่พอใช้ได้ที่แบบเก่งพอสมควรหรือว่าเก่งที่คุ้มแบบราคาห้าสิบเก้าบาทก็อย่าไปไม่ใช่ว่าจะเก่งทั้ง deck อะไรนะครับ
ครับ
เราก็ต้องพอใจในสิ่งที่เรามีเกินตามราคานะครับ พี่ก็ไม่ได้จะโม้มันสุดยอดห้าสิบเก้าบาทอ่ะเรามาดู trigger เลยแล้วกัน อันนี้ของอันนี้คืออะไรบอล
trigger ที่ให้ อันนี้ก็เป็น trigger ของภาค V นะครับ ก็คือ
ไหน
บวกพลังหมื่นแล้วก็ shield สองหมื่นสำหรับ heal trigger
ให้ภาควีมาด้วยนะครับสองตัวนี่เป็น
อ่า สองตัว heal trigger
อ่ะเราขึ้นดูดีก่อนเดี๋ยว
อ่า
ถ้าผู้ชมจะมองไม่เห็นนี่ฮิวไหมครับ
heal trigger ครับผม
นี่กาเท่าไหร่ตรงนี้นี่
กัดสองหมื่น
ไหนกาสองมือเลยนะครับ
อ่า
ซื้อสองกล่องก็ได้ฮิวสี่ใบ
ครับ
อ่ะแล้วเนี่ย
อันนี้เป็น critical trigger
ภาคไหน
ภาค V เหมือนกันครับ
ภาควีเหมือนกันอย่างละสอง
พลังหมื่น
เหมือนเดิมพลังหมื่นแล้วก็ชิวหมื่นห้าเวลาเช็คก็จะเราจะบวกหนึ่งหมื่นนะครับ
shield หมื่นห้า ครับ
แล้วก็ตัวนี้อ่าแล้วก็ที่เหลือก็เป็น
อันนี้เป็น heal trigger ของสายไลเซอร์ติดชื่อ
คือคือ คือของเก่าก็ trigger ห้าพันเฮ้ยมี skill ไหม
ตอนนี้ไม่ไม่มี skill ครับ
ก็ trigger เป็นแบบเก่านะครับก็ครบสิบหกใบ
ครับ อ่า เป็นชื่อไลเซอร์
นี่ด้วยไลเซอร์นะ
ทั้งหมดเลย
อ่ะ
ก็สามารถ อ่า
ก็เราก็ไล่ไปแล้วกันจากเกรดหนึ่งแล้วตัวนี้จริงก็ใช้ได้แต่ว่ามันใช้ยากใช่ไหม
มัน
มันต้องติดชื่อเยอะใช่ไหมหน่อยใช่ไหม
ใช่ ดูมัน
ต้องติดอะไรนะ
ยุ่งยุ่งยากนิดหน่อย มันต้องติดชื่อไลเซอร์ฮะ แต่ว่าถ้าจะ
แต่เราไปผสมของใหม่จะเก่งกว่าใช่ไหม
ใช่ มันจะ
แต่ deck นี้ไลเซอร์เยอะใช่ไหมถ้าเล่น deck นี้ก็ได้นะ
ได้ครับได้
มันก็ยังใช้ได้นะแต่ว่ามันก็
แล้วแต่สถานการณ์นะ
ห้าสิบเก้าบาทอะ จะไปสู้แพงๆไม่ได้ก็จริงๆเลยเอางั้นพี่พูดตรงๆอันนี้ก็ให้สามใบนะครับ
ครับ
แล้วก็ที่สี่ใบเกรดหนึ่งพี่ไม่อ่าน skill คือมันเป็น skill แบบดาดๆคือพื้นๆธรรมดา
อ่า
<coughs> อ๋อขออภัยครับช่วงนี้นอนน้อย
อ่ามาดูตัวนี้ครับ ตัวนี้
นี่
ตัวนี้ชื่อว่า
นี่เป็นเกรดหนึ่งให้มาสองใบนะครับ
ตัวนี้ Jet Riser skill ถือว่าใช้ได้ ใช้ได้ก็โอเคเลยนะ บอกว่า counter blast หนึ่งนำ
เอาว่าไง
unit นี้เข้า soul เมื่อ unit นี้ boost unit ที่ unit นี้ boost เป็น clan โนวามัน boost
เฮ้ย แคนโนวาอยู่แล้วล่ะ
อ่าเมื่อมัน boost โนวาครับ
อ่ามันก็โนวาทั้งเด็กอ่ะ
และโจมตี hit vanguard สามารถจ่ายค่า cost ถ้าจ่ายเลือก rear guard ที่มีคำว่า Raiser ในชื่อการ์ดคุณหนึ่งใบ stand unit นั้นได้
อ่าลุกอีกแล้วมาอีกแล้ว
จับลุกได้ อ่า
ลุกไปลุกมาเอามา ต่อไปเราจะข้ามไปเลยนี่ให้สองใบ
อันนี้จับลุก อันนี้เป็น Quintet Wall
อ่าคิวเต็ดวอลก็รู้กันอยู่นะ
ก็คือครับผม counter blast หนึ่งแล้วก็เปิดกองมาห้าใบช่วยการ์ด
อืมฮะก็อ่าโอเคมันเป็นของเก่าอยู่แล้ว
ของเก่า
ก็ใครใส่ไม่ใส่ พี จี ก็เลือกเอาเองนะครับ ก็ราคาห้าสิบเก้าบาทพี่ย้ำนะครับอ่านี่ก็เห็นบอกพอใช้ได้ไหน skill ว่าไง
ไอตัวนี้มันให้มาสี่ใบก็จริงแต่ผมก็ว่าเอ้ยมันก็พอใช้ได้นะ
เอาว่ามาอย่าไปเชื่อพี่บอลมากแป๊วล้อเล่นล้อเล่น
บอก <laughs> ตัวนี้บอกว่าเมื่อ unit นี้ stand จากความสามารถของกองของการ์ดคุณ ถ้า vanguard คุณมีคำว่า Raiser ในชื่อการ์ด เลือก rear guard ใบอื่นของคุณที่อยู่แนวตั้งเดียวกับ unit นี้หนึ่งใบ และ stand unit นั้นก็คือเวลามันมันลุกจากความสามารถของ Raiser เนี่ย
ผ่าข้างล่างลุกด้วย
อ่า ข้างล่างลุกด้วยมัน boost ตีอีกรอบได้
เอาตัวบูทล่าง ตัวบูทลุกด้วย
อ่า
อันนี้สองใบคือสังเกตนะครับห้าสิบเก้าอ่ะเมื่อไหร่ที่มันให้สองใบเนี่ยก็เฮ้ยน่าจะโอเคแต่ตัวนี้เราไม่โอเคนะครับเราผ่านไหม
ก็ อืม
หรือว่าโอเคอ่ะดูหน่อยไหม
อ่าดูหน่อยก็ได้ครับ
เห็นแกเห็นการให้สองใบ
เห็นแค่สองใบ <laughs> ก็
โดยปกติให้สี่ใบเนี่ยจะธรรมดาแต่ให้สองใบเมื่อไหร่เรา เราสังเกตแล้วมันจะเก่งกว่าตัวอื่นนะ
อ่าตัวนี้ข้อดีของมันก็คือ skill ง่ายครับ เป็น con ก็คือเกิดขึ้นตามเงื่อนไขได้เลยแต่แล้วก็ได้ทั้ง van ทั้งช่อง rear ด้วย บอกว่าใน turn คุณถ้าคุณมี unit อื่นที่มีคำว่า Raiser ในชื่อการ์ดในแถวตั้งเดียวกันอยู่นี้ มันจะบวก สองพัน
อืมก็ติดชื่ออีกนะ
ง่ายๆเลยครับ
อ่ะต่อไปนี่เกรดสองสองใบ
ไอตัวนี้ผมสนใจตรงที่ว่า <laughs> มันบอกว่าเมื่อ unit นี้เข้าสู่ช่อง van หรือ rear เปิดดูการ์ดใบบนสุดจากกองการ์ดคุณถ้าเป็น ถ้าการ์ดที่เปิดดูเป็นการ์ดเกรดหนึ่งหรือเกรดสอง clan โนวาแกปเปอร์ call ลงช่อง rear guard ถ้าไม่สามารถ call ได้สลับกองการ์ด ก็คือมันเปิดกองอ่ะ ถ้าเกิดเจอเกรดหนึ่งเกรดสอง clan โนวาก็คือสามารถเอาลงมาได้เลย
อืม
มันก็ช่วยประหยัดทรัพยากร
อ่าใช่อันนี้ก็สี่
เอ้ย อ่ะ
สี่ใบ ข้ามไป อันนี้ข้ามมาบอล
ข้ามครับ
อ่านแล้วใช่ไหมตัวเนี้ยข้ามไหมสองใบเนี้ย
ตัวเนี้ยมันมีของใหม่ในภาค V ที่มีเทคเทคดีกว่าพละ
อ๋อ
อ่า ชื่อ
อยู่ในภาค V
ใช่แต่ว่ามันน่าจะพิมพ์ชื่อผิด มันมันใช้คำว่าแค่ว่า maximum แต่ว่าชื่อเต็มๆมันคือ maximum riser
ตัวนี้นะ
ครับผม ใช่ ต้องตึก
อ๋อต้องมีต้องมีไรเซอร์ด้วยใช่ไหม
ของใหม่มันพิมพ์ไม่มีคำว่า
ไรโง่กับไซเซอร์นี่เหมือนกันนะครับ
ไม่เหมือนแล้ว
เหมือนกันเซอร์เซอร์โง่โง่เอาต่อไปนี่สองใบดูแล้วไม่เก่งใช่ไหมเฉย
ไม่รู้เหมือนกัน ดูแล้ว อืม ก็เฉยๆนะ
ๆเออเฉยๆก็เราก็ไม่ต้องใส่ซื้อสองกล่องเลย
แต่ถ้าเกิดมีคนไปจัดก็แล้วแต่ได้เหมือนกัน
อืมอ่าต่อไปเกรดสี่เป็นไง
เกจิอ่า ตัวนี้ก็เป็น อ่า G guard ของโนวาครับ ก็บอกว่าเมื่ออยู่นี้เข้าช่อง guardian ถ้า damage zone คุณไม่มีการ์ดไงหน้าอยู่หงาย dam ให้เลยสองอ่า
อืม
แล้วก็ unit นี้ได้รับ shield ห้าพัน skill ที่สองบอกว่าเมื่อ unit นี้เข้าช่อง G Guardian ถ้าคุณไม่มีการ์ดใน soul Soul Charge สองจบการต่อสู้ unit นี้รับ shield บวกอีกห้าพันคือถ้าเกิดแบบ
อืมบอกมือเลย
ไม่มี counter blast ไม่มี soul ก็คือมันช่วยเติมเติม counter blast ให้ได้แบบสมมติความหมดอะไรเงี้ย
อืม เออ มันก็ก็โอเคนะ
ตัวนี้ตัวนี้ก็ถือว่าดี
อ่ะ นี่อีกแล้วสองใบ
ตัวนี้ผมเจอโดนจอมมารแฟรงค์ใช้ใส่บ่อยเหมือนกัน <laughs> ตอนเล่น แต่ว่าอ่ะมากันดีกว่าดิ skill มันบอกว่า
อันนี้ตัวนี้เรายังใส่กันไหมถึงภาค V แล้วไอ้ภาคพรีเมียมที่เราเล่นพรีเมียม
ที่เล่นที่เล่นเคยก็เจอคนใส่อยู่ฮะ
deck ที่ดีที่สุดยังต้องใส่ตัวนี้อยู่ไหมหรือว่าไม่ใส่
ก็อาจจะใส่สักคู่หนึ่ง
อ่าโอเคอ่ะลองดูซิ
อ่าบอกว่า skill active once per turn เลือกการ์ดที่ชื่อ Meteor Kaiser Victor ก็คือตัวมันนี่แหละ ที่คว่ำอยู่บน G Zone ของคุณหนึ่งใบหงาย จนจบ turn unit นี้ได้รับความสามารถ อันแรกก็คือ auto vanguard เมื่อ unit นี้โจมตี hit vanguard เลือก rear guard คุณไม่เกินหนึ่งใบ stand unit นั้น และจะบวก ห้าพัน จนจบ turn และอีกความสามารถหนึ่งก็คือ auto vanguard G break สามนะครับ เมื่อ unit นี้โจมตี vanguard เลือก rear guard คุณไม่เกินหนึ่งใบ stand unit นั้น และ unit นั้นจะบวกอีก ห้าพัน
อืม
อ่าถ้า G break สามก็จะ
หมดยังเนี่ย
หมดแล้วครับ
นี่เลย โอ้ยังต้องใช้อยู่ ยังต้องใช้อยู่
ตีตีอะไรนะตีตีฮิตก็มี skill ตีไม่ hit ก็มี skill แต่ต้อง
เออ
G break สาม
skill หมดนะครับอันนี้มีฟอยล์
ไอตัวหน้ากล่องนี่แหละผม
ถ้ากล่องนี่ให้ฟอยล์มาตัวนะครับ นี่โคตรเท่อะตัวเนี้ย
อันนี้แอบอยากร้องไห้นิดนึงมันมี
ทำไมอะ
bug ตัวเนี้ย
พักไงวะ
มีความสามารถ Legion แต่ในกล่องเนี้ย ถ้าผม
ไม่ให้ตัว Legion มันมาคู่ Legion
ไม่คู่มันมา ผมงงมากเลย
อาจจะไม่ต้องใช้ก็ได้แล้วเดี๋ยวนี้
แต่ก็ไม่
เอาอ่านเราเราให้ตัวตัวธรรมดาดีกว่าเอาว่ามา
อ่า ครับตัวนี้มันบอกว่า แต่ skill มันต้อง Legion นะนะ auto <laughs> เมื่อ unit นี้โจมตี vanguard ถ้าอยู่ในสภาพ Legion และจำนวน unit ที่อยู่ในสภาพ rest ของคุณมี สี่ ใบหรือมากกว่า unit นี้จะบวก critical หนึ่งจนจบการต่อสู้
อืม
และ skill ที่ สอง บอกว่าเมื่อ unit นี้โจมตี hit vanguard สำเร็จ ถ้าคุณมี unit ที่มีคำว่า Raiser ในชื่อการ์ดใบอื่น ในแถวตั้งเดียวตรงกลางของคุณเลือก stand rear guard คุณหนึ่งใบ
ต้อง Legion แม่เนี่ย
อันล่างไม่ต้องแต่อันบนเนี่ยต้องบวกคริเนี่ยแหมเสียดายจริงๆ
อืมหมดยัง
หมดแล้วครับ ตัวเก่งเลยเมื่อกี้ตัวเนี้ย
เฮ้ย อ่ะ แหม เสียดายกันไปเลย
เสียดาย
เสียดายกันไปเลย นี่เลยครับ นี่ โหหน้ากล่องสวยมากอะดูเลยโอ้โหหุ่นยนต์ฟู่ฟู่ อ่าเรามี ถ้าเกิดเราเล่นภาคนี้ ใช่ไหมเราก็ไปซื้อ เราไปซื้อแยก clan พี่ได้นะครับ แยก clan โนว่า ใน Shopee พี่ก็มีนะครับ เป็นภาค V พี่แยกขายไว้แล้วก็ไปดูนะครับ เดี๋ยวพี่ทิ้งลิงก์ที่ร้านพี่นะครับ อยู่ใต้ ใต้เพจอ่ะใต้คลิปนี้นะครับ ทั้ง Lazada ทั้ง Shopee เลย เอาละวันนี้เราก็ ไปกันด้วยนะครับ ลากันไปด้วย อ่านี่ครับ ย้ำกันอีกทีครับ มันมี sleeve ออกด้วยนะ
โห สวยมากอะ
นี่เดี๋ยว โอ้โห อย่างเหลืองทองนะครับ ไม่ใช่เหลืองอึนะครับ เหลืองทองนะครับ
<laughs>
อันนี้เป็นม่วงอะไรเนี่ย อะไรนะผิงลาเวนเดอร์อะไรนะ เราเรียกมันเท่ๆ
อันนี้บานเย็นวะ
บานบานเย็นเลยอันนั้นแหละสักอย่างทองทองกับบานเย็น
นี่ครับซื้อไปสองซื้อ
ในในแพ็คนะครับมีหกสิบซองราคาแพ็คละหนึ่งร้อยเก้าสิบบาท
ครับผม
นี่
ซื้อสองอันนี้ก็คือใส่ main deck แล้วก็ใส่
สำหรับคนที่ซื้อการ์ดแล้วก็ใส่ตัวเอาตัวนี้ไปใส่เนี่ยพี่แนะนำนะครับให้ซื้อซองอีกอีกตัวหนึ่งไปคุมมันกันกันมันเสียเพราะมันแพงหนึ่งร้อยเก้าสิบมันแพงกว่าการ์ดอีกนะเนี่ยเราซื้อซองเบอร์สองนะครับ
ใช่ อ่า
คือคือขนาดแวนการ์ดนั้นเป็นเป็นเบอร์หนึ่ง
ครับผม
เราซื้อขนาดเบอร์สองไปคุมมันอีกทีหนึ่งแค่ยี่สิบบาทเองนะครับเจ็ดสิบห้าซองให้ตัวนี้มันเก่าพอใส่เสร็จเราก็เปลี่ยนตัวนี้ยี่สิบบาทมันเก่าก็เปลี่ยนแค่นั้นเองเอาละครับเราก็ลาไปแล้วบ๊ายบายสวัสดีครับใต้ลิงก์ใต้คลิปมีลิงก์นะครับบ๊ายบาย